ส่วนเรื่องต่อมาก็พูดถึงปริมาณนิโคตินอีกเช่นเดียวกันนะเป็นเรื่องที่ฟังแล้วก็น่าตกใจเหมือนกันเขาบอกนิโคตินจากบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งตัวเนี่ย เท่ากับปริมาณที่อยู่ในบุหรี่ ยี่สิบถึงสี่สิบ มวนเลยหรือนะครับอ่าไหนบอกออกมาจะทำให้คนเลิกสูบบุหรี่แต่นิโคตินทำไมมันเยอะขนาดนี้นะครับ มันจริงหรือเปล่านะ หนึ่งตัวเนี่ยเท่ากับบุหรี่ ยี่สิบถึงสี่สิบ มวน บางอันอ้างถึงว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งครั้งนะครับเท่ากับสูบบุหรี่จริงทั้งหนึ่งมวนเลยนะฮะขนาดนั้นเลยจริงหรือเปล่านะ ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ โดยเฉพาะอังกฤษเนี่ยเขาก็บอกเลยนะฮะนี่เป็นข้อมูลจากระบบบริการสุขภาพแห่งสหราชอาณาจักรเขาบอกนะครับ ว่าบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งมวนที่อนุญาตให้จำหน่ายในอังกฤษเนี่ยปริมาณนิโคตินเท่ากับบุหรี่จริงยี่สิบมวน แต่ละคนที่ไม่ได้ตามมาก่อนอาจจะรู้สึกตกใจนะยี่สิบมวนเลยหรือนะฮะเขาเทียบยังไงนะครับคือถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยต้องบอกว่านิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้าแต่ละยี่ห้อมันก็ไม่เท่ากันนะครับแต่อังกฤษเนี่ยสามารถตรวจสอบได้เพราะเขามีกฎหมายชัดเจน ว่าในบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งตัวเนี่ยจะต้องมีน้ำยาที่มีสารนิโคตินเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยไม่เกินสองมิลลิลิตรนะซึ่งในหนึ่งมิลลิลิตรกำหนดให้มีนิโคตินไม่เกินยี่สิบมิลลิกรัม ดังนั้นสูงสุดเลยนะครับสองมิลลิลิตรจะมีนิโคตินสี่สิบมิลลิกรัมนี่คือของอังกฤษ มากสุดคือเท่านี้นะครับซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งตัวเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้สูบได้ประมาณหกร้อยครั้งถึงแปดร้อยครั้งนั่นเองอันนี้คือปริมาณนิโคตินที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าที่จำหน่ายในอังกฤษคำถามคือแล้วปริมาณนิโคตินในบุหรี่จริงมีเท่าไหร่นะครับข้อมูลของหนังสือพิมพ์ The Guardian ก็มีการสำรวจเหมือนกันเขาบอกว่าในบุหรี่ปกติหนึ่งมวนเนี่ยจะมีปริมาณนิโคตินแตกต่างกันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดถึงยี่สิบ มิลลิกรัมนะครับ แต่เราสูบเข้าไปเนี่ยร่างกายได้รับปริมาณนิโคตินเนี่ยแค่หนึ่งในสิบของที่มีอยู่ในบุหรี่เท่านั้นมันจะหายไปกับควันบุหรี่จะหายไปกับตัวกรองนั่นเองนะขึ้นอยู่ว่าตัวกรองนั้นมีประสิทธิภาพแค่ไหนนั่นเองดังนั้น แปดถึงยี่สิบ มิลลิกรัมในบุหรี่จะเข้าสู่ร่างกายเราประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิกรัมต่อหนึ่งมวนนั่นเองนะนี่คือนิโคตินที่อยู่ในบุหรี่ดังนั้นเปรียบเทียบนะครับ ของอังกฤษสูงสุดคือ สี่สิบ มิลลิกรัมดังนั้นเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของอังกฤษนะจะเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่จริงประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ มวนก็คือประมาณหนึ่งซองถึงสองซองนั่นเองแต่อย่างที่บอกเขาออกแบบมาให้สูบหกร้อยครั้งนะอันนี้ไม่ได้สูบหมดทีเดียวนะหกร้อยครั้งนะดังนั้นปริมาณนิโคติน ในบุหรี่ไฟฟ้าที่อยู่ในอังกฤษเนี่ยก็เท่ากับนิโคตินที่อยู่ในบุหรี่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ มวนนะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง นะครับแต่อย่างไรก็ดีอันนี้ต้องบอกว่าเป็นปริมาณนิโคตินที่อยู่ในประเทศที่มีการควบคุมนะครับ แต่ในประเทศอื่นที่ไม่มีนโยบายแบบนี้แล้วเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าได้เนี่ยปริมาณมันไม่แค่นี้แน่นอนนะฮะมันต้องเยอะกว่านี้นะครับ โดยการสำรวจของศูนย์ศึกษาวิจัยมาตรการควบคุมยาสูบนะครับของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานฟรานซิสโกนะครับ เขาบอกว่าความเชื่อที่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งตัวเนี่ยมีปริมาณนิโคตินเท่ากับบุหรี่ยี่สิบมวนเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เก่าแล้วนะ เป็นข้อมูลที่อ้างอิงมาสิบกว่าปีแล้วต้องบอกว่าทุกวันนี้ครับคนผลิตบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเขาเพิ่มปริมาณนิโคตินในตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ อย่างบางรุ่นเนี่ยเขาเทียบเท่ากับบุหรี่จริงเนี่ย ยี่สิบซองนะหรือก็ถ้าเป็นมวนเนี่ยก็คือสองร้อยมวนเลยนะ ปริมาณนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้านะครับบางยี่ห้อเนี่ย เท่ากับบุหรี่จริงเนี่ยสองร้อยมวนหรือบางเจ้าเนี่ยเขาจำแนกเลยนะ ได้สูงสุดถึงหกร้อยมวนนะครับ ในบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งตัวเนี่ย มีนิโคตินเท่ากับบุหรี่จริงหกร้อยมวน แล้วเขาออกแบบมาให้สูบหกร้อยครั้งเนี่ย ดังนั้นไอ้ที่เคยมีคนอ้างว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งครั้งได้นิโคตินเท่ากับบุหรี่หนึ่งมวนเนี่ยก็จริงนะถ้าเกิดว่ามันมีปริมาณนิโคตินระดับนั้นจริงๆนะ เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวนี้มัน เติมนิโคตินลงไปในบุหรี่ไฟฟ้าเยอะจริงๆนะครับคำถามคือ คนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ได้รับปริมาณนิโคตินขนาดนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้หรือมันไม่ไอกันแบบโอ้โห มันไม่ระคายเคืองกันขนาดนั้นเลยหรือนะเขามีวิธีแก้ครับ คือปกติถ้าเราร่างกายเราได้รับนิโคตินปริมาณมากเนี่ยร่างกายเราจะแสดงอาการระคายเคืองนะที่ปอดและคอนะนำไปสู่การไอนะเหมือนคนที่เริ่มสูบบุหรี่ใหม่ๆไม่ชินก็จะไอเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ทางผู้ผลิตบุหรี่ไฟฟ้าเขาก็มีทางแก้เขามีการเติมกรดลงไปในนิโคติน กลายเป็นสารที่เรียกว่าเกลือนิโคตินหรือ nicotine salt นะตัวเนี้ยจะไปทำให้การระคายเคืองเนี่ยมันหายไปทำให้คนที่สูบบุหรี่เนี่ยสามารถรับสารนิโคตินปริมาณมากโดยไม่รู้สึกระคายเคืองนั่นเองนะทำให้ นักสูบโดยเฉพาะที่เป็นเยาวชนเนี่ย ซึ่งอาจจะไม่คุ้นชินกับการสูบบุหรี่อาจจะไม่คุ้นชินกับปริมาณนิโคตินเยอะๆเนี่ยสามารถสูบบุหรี่ไฟฟ้าได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะฮะ ทำให้สามารถรับปริมาณนิโคตินปริมาณสูงได้ มากขึ้นนั่นเองนี่คือสูตรนะในการทำให้คนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ได้รับปริมาณนิโคติน มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะดังนั้นที่อ้างว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีปริมาณนิโคตินเท่ากับบุหรี่จริงเนี่ยยี่สิบมวนเนี่ยไม่ใช่เรื่องเกินจริงนะครับเป็นเรื่องจริงแล้วแถมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นประเทศอื่นที่เขาไม่ได้มีการควบคุมเนี่ย ปริมาณนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะเทียบเท่ากับบุหรี่จริงหลักร้อย สองร้อยถึงหกร้อยมวนเลยก็ได้ดังนั้นที่บอกว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งครั้งเท่ากับปริมาณนิโคตินในบุหรี่หนึ่งมวนเนี่ย ถ้าเกิดไปเจอสูตรที่นิโคตินสูงๆแล้วมีการใช้เกลือนิโคตินก็อาจจะ ตามนั้นได้เลยนะครับเรียกว่า เราไม่รู้เลยนะว่าจริงๆแล้วนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้ามันเท่าไหร่มัน ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตเลยอย่างถ้าเป็นบุหรี่แบบเดิมเราอาจจะรู้นะถ้าเป็นแบบสูตรไลท์เนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะหรือปกติมีเท่าไหร่เนี่ยมันดูรู้นะแต่ว่าถ้าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะไปได้ไกลมากๆนะอาจจะสูงมากๆแล้วเขามีการใส่เกลือนิโคตินทำให้คนสูบหน้าใหม่สามารถ รับเยอะๆโดยไม่มีการระคายเคืองด้วยอันนี้อันตรายยิ่งทำให้การเสพติดนิโคตินเนี่ย ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองในกลุ่มคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ